จะกินทำไมไม่มานั่งกินที่โต๊ะ
ไม่รู้ดิก็ไม่มีใครเรียกอ่ะ แล้วก็ไม่อยากให้นั่งด้วย
ไอหนึ่ง ก็มันน่ารำคาญไหมคุณ ตั้งแต่พ่อแม่ตายเนี่ยมันก็มาเกาะอยู่กับฉันเนี่ย คนอะไรไร้ประโยชน์ไม่รู้จะเกิดอะไร
พรุ่งนี้น้าไปแล้วนะ
แล้วน้าจะไปอยู่ที่ไหนอะ หางานทำได้แล้วเหรอ
ไม่ต้องห่วงหรอก น้ารู้แล้วว่าจะไปไหน
ไอ้หนึ่งมันติดต่อมาบ้างไหม นี่ก็หลายวันแล้วนะ
ไม่นะ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปอยู่ที่ไหน
อยู่ย่านไหนบ้าง
มันจะไปอยู่ไหนก็ให้มันไปเถอะอย่ามาเป็นภาระฉันก็พอ
มีคนโทรมาบอกว่าเจอน้องคุณแล้ว
ไอ้หนึ่งอะเหรอ มันไปอยู่ไหนล่ะ